สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเหตุใดเราอ่านนิยาย หรือดูหนังดูละคร บางเรื่องแล้วเรารู้สึกจิตใจเศร้าหมองหดหู่มากกว่าการดูละครทั่วไป เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่าเรื่องราวในละครหรือเรื่องราวในนิยายต่างๆนั้น มันอาจจะเคยเกิดขึ้นคลับคล้ายคลับคลาว่ามันเคยเป็นเหตุการณ์ที่เราได้เคยเผชิญอยู่ หรือเราเคยอินกับมันมากเกินไปในอดีตชาติ มันก็เป็นไปได้ คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ ก็ย่อมจะมีตำนานหรือเรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิตที่ผ่านเข้ามาและจิตใจมันก็ยังจำอยู่ แต่จำเรื่องราวโดยละเอียดไม่ได้เท่านั้นว่าตนเองเป็นใครชื่ออะไร หรืออยู่ในชาติไหน แต่มันจำได้ เป็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นเรื่องราวในชีวิตเรามันก็อาจจะคล้ายๆกับละครหรือนิยายที่เราเข้าไปอ่านก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องราวของความรัก ส่วนใหญ่แล้วก็จะอินกับสิ่งนี้มาก แต่ทางที่ดีที่สุดเราก็ควรที่จะเข้าใจว่า เวลาที่เจอภาพอะไรเหตุการณ์อะไร เช่นไปอ่านนิยายมาแล้วมันมาสะกิดสัญญาเก่า มันก็จะฟูมฟาย มันก็จะคร่ำครวญขึ้นมา นี่แหละ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาดีทางปัญญา ก็งดพวกการดูละครดูหนังดูสิ่งที่กระตุ้นเราให้ กิเลส มันกระเตื้องขึ้นมา ดังนั้นเราก็ควรที่จะสำรวมกายวาจาจิตให้มากๆ เพราะมันเราขึ้นมามันก็ฟุ้งแบบนั้น และมันเป็นความฟุ้งที่เอาอยู่ยากทีเดียว เราก็จะฟุ้งไปปรุงแต่งไปต่างๆนานา พยายามเทียบเคียงกับเรื่องราวของตัวเอง อัตตาตัวตนมันก็มีขึ้นมาอีก มีเรามีเขา มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมากมาย อัตตาความเป็นเราที่เรากำลังจะทำลายมันอยู่ด้วยปัญญา การรู้เท่าทันตามความเป็นจริง มันก็ถูกเพิ่มพูนขึ้นมาอีก ดังนั้นถ้าเราจะเอาดีทางด้านปัญญาก็สำรวมในเรื่องของการเสพหนังเสพละครเสพนิยาย มันก็จะดีกับเรามากที่สุด เพราะมันเป็นอาหารของความฟุ้งซ่าน ถ้าเกิดเราไม่เท่าทันอารมณ์ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เท่าทันหรอก มันก็จะเพลิดเพลินความเพลิดเพลินนั้นเป็นอะไรที่ตั้งสติรู้ดูเท่าทันอารมณ์นั้นยากมาก เราจึงจะต้องพยายามสำรวมอุปกรณ์ที่ทำให้จิตใจไม่ที่ทำให้จิตใจเคลิบเคลิ้มและไหลไปตามสิ่งต่างๆ ไหลไปตามกระแสการปรุงแต่ง นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่ทำไมถึงเขาให้ถือศีลแปด เวลาที่เราจะมาเอาดีทางด้านการเจริญปัญญา จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ